สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ยนะครับช่อง Drive by เต้ยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมหนึ่งในแนวทางการแต่งรถสวยๆนะครับรถอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับแต่ก่อนที่ผมจะพาไปชมรถนะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่อง Drive by เต้ยด้วยนะผมพาไปชมนะครับ อ่าผมยืนอยู่กับเจ้าของรถและรถคันนี้แล้วนะครับด้านหน้าผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมโต๊ะนะครับ เป็นเจ้าของ Almera คันนี้นะครับเป็น
อ่า Nissan Almera เนาะ
ครับผมสีดำ
ปีไหนเอ่ย
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับก็ใช้รถประมาณสองปีแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
นะครับวันนี้เรียกว่าสีดำเนาะ
ใช่ครับ
นะครับอ่าเป็นรุ่นอะไรครับ
อ่าเป็นตัว
ตัวนี้
V ครับรองท็อปใช่ครับ
ตัว V นะครับ
ครับผม
อือหือแต่ก่อนที่จะให้โต๊ดเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าตั้งแต่โต๊ดซื้อคันนี้มาใช้งานทำอะไรไปบ้าง
ได้ครับ
พี่อยากขอความเห็นนิดนึงว่าวัยรุ่นอย่างเรานะครับส่วนใหญ่จะเล่นตัวเพื่อนตัวเพื่อนบ้านเนาะ
อ่า
ตัว Honda City เนาะ
ซิตี้ใช่ซะเยอะ
แล้วทำไมเราถึงเลือก Nissan Almera
อ่าครับ
นะครับ เพราะอะไรเอ่ย
ก็คือเว็บแรกที่มันออกมาเนี่ย ผมเห็นนะว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย
อือหืออือหือ
เปลี่ยนจากอเมร่าตัวเก่าไปเลย
อืม
มันสวยก็เลยลองดู
ครับ อืม
ไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ว่าจะแต่งไปแนวทางไหน แต่พอแบบเราเอาสไตล์เราใส่เข้าไปปุ๊บ โอเคมันมาได้
อืมก็
ก็
อืม
ที่แต่งมาข้างหน้ามันก็จะมีลิ้นหน้าครับ ลิ้นหน้า
อ่าอันนี้ไปดูของแต่งกันเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเคไล่มาจากด้านหน้าก่อนนะครับสิ่งที่เราแต่งมามีลิ้นหน้า
ก็มี ลิ้นหน้าคาร์บอนครับ
อ่าลิ้นหน้าคาร์บอนนะครับ
ลิ้นหน้าคาร์บอนตัวนี้เป็นงาน pure ครับ
อือหือ
อ่า ตัวนี้ได้มาไม่แพง ตัวนี้ได้มาสามพันห้า
ครับ
แล้วก็ที่จริงตรงนี้กระจังหน้าจะเป็นสีเงิน
อ่าฮะ
แต่ว่าผมอยากได้คุมโทนเป็น all black เป็นธีมของผม
อ่านี่นะครับ
all black ใช่ ก็เอาสีดำมาครอบ
อืม
มันก็จะแบบดูไปอีกแบบนึง
อืมอืมอืมคุมโทนเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
อย่างตัวลิ้นหน้าอันนี้เราได้มาสามพันห้าจากร้านไหนครับ
อ่า แกเป็นร้านส่งอะครับพี่ อ่า ชื่อพี่คมสัน ใช่ครับ
ครับ
ชื่อพี่คมสัน แกมีแต่ Facebook
อ๋อ
ใช่
อ่าอ่า พี่คมสันนะครับ
ได้มาไม่แพงใช่
ดูในเพจนิสสันได้ใช่ป่ะเขาจะโพสต์อยู่ป่ะ
อ่าใช่ครับเขาเขาก็มีมีโพสต์บ้างมีโพสต์บ้างใช่
อืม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 แล้ว
เขาทำหลายรุ่น
แล้วก็ตัวครอบครอบนี้เรา จัดที่ไหนมาครับตัวครอบ
แอปส้มเลยพี่
อ๋อ Shopee เลยใช่ป่ะ
<laughs> แอปส้มเลยครับผม
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับตัวครอบ
ไม่แพงครับสี่ร้อยกว่าบาทเองครับ
แล้วเราก็มาใช้กาว สาม เอ็ม ติดใช่ไหมครอบเอาเลยใช่ป่ะอ๋อมีมาให้เลยนะครับ
เขามีมาให้เลยเขามีมาให้เลยเราเราก็ลอกเสร็จปุ๊บเราก็แปะเข้ารูปได้เลยใช่
อืมอืม ก็ดีนะครับเพื่อนๆเป็นแนวทางเพราะว่าเราก็ยังมีชิ้นเดิมอยู่เราก็ครอบ
ใช่ครับ
นะครับถ้าเบื่อเราก็เอาออก
เอาออก
เนาะ
ใช่
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ตัวไฟไฟอันนี้ไฟเดิมโรงงานเลยนะครับ
เดิมโรงงานครับเดิมโรงงาน
อ่าฮะ
จะเป็นตัวรองท็อปกับตัวท็อปจะได้เป็นไฟตัวนี้
แอล อี ดี ใช่ป่ะ
ใช่เป็น แอล อี ดี มา
อ่าฮะแล้วก็ตัดหมอกล่ะอันนี้
ตัดหมอกผมก็ที่จริง ที่เขาใส่กันก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันแต่ด้วยความที่ผมไม่ชอบเหมือนใคร
อือฮึ ครับ
ผมก็เลยอยากได้แบบหลอดมาเพื่อแบบจะใส่ไฟตามที่เราต้องการอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
อันนี้ผมใส่ไฟเป็นสีเหลืองแต่ไม่ค่อยได้เปิดหรอก
อืมอืมอืมแล้วแต่ความชอบเราเนาะ
ใช่ เอาไว้ออกงานอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดเล่นๆเฉยๆครับผม
อืม ซึ่งตัวนี้เขาไม่ได้มีตัดหมอกมาให้เรามาใส่เพิ่ม
ใช่ครับใช่จะมีแต่ตัวท็อปใช่
อืม อืมอืม โอเคอ่าเพื่อนๆด้านหน้าประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดูด้านข้างกันดีกว่าอ่ะ
ครับผม
เราเล่าให้ฟังหน่อยอันนี้ล้อยางเบรกนะครับ
ยางก็จะเป็นอ่าโยโกฮาม่า เอดีศูนย์แปด
ครับ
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 หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์สิบห้า
อืม ครับ
ครับผมล้อก็จะเป็นอ่า ที อี สามเจ็ด ออฟ ยี่สิบแปด
อ่าฮะ
กว้าง เจ็ดจุดห้า
ครับ
ครับผมส่วนเบรกก็จะเป็นบ็อกเตอร์ เป็นเบรกของคาเยนครับผมเอามาแปลงใส่ข้างหน้า
อ่า อ่าฮะ ก็คือเป็นเบรกหลังคาเยนแล้วก็มาใส่ด้านหน้าเอาเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ล้อยางอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้ออยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ครับ
อ่าฮะหก
ยางยางก็อยู่สี่เส้น หมื่นห้าพัน
อ่าฮะ
ครับผม
ร้านไหนเอ่ย
ยางชื่อ ร้านพี่เขาชื่อร้านกลัวเมียการยาง
กลัวเมียการยาง
<laughs> ใช่ครับ
อืมอยู่แถวไหนครับเนี่ย
กลัวเมียการยาง รามอินทราครับใช่รามอินทรา
รามอินทรา เออชื่อแบบว่าแปลกดีเนาะไม่ค่อยได้ยินเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่ายางนะครับร้านกลัวเมียการยางนะครับแล้วก็ตัวล้อเราได้จากไหนมาครับตัวล้อ
เป็นร้านรุ่นน้องครับ
อือหือ
ครับผม
อืม
ใช่ร้านรุ่นน้อง
มีชื่อร้านไหมครับ
ชื่อร้านอ่าเอาเป็น Facebook เขาก็ได้ครับร้านเขาชื่อชื่อมาร์คเลดแฟก
อ่าฮะ อือหือ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ใช่ก็เป็นน้องในกลุ่มกลุ่มรถของผมเองเนี่ยแหละใช่ครับ
อ๋อเออเออครับผมแล้วก็ตัวเบรกอะครับเบรก ตัวคาเยนตัวนี้
เบรกอ่าก็เป็นของร้านพี่เอ็มครับซูเปอร์เอ็ม
ซูเปอร์เอ็ม
ใช่ครับซูเปอร์เอ็มเป็นเขาจะขายแต่แท้หมดจานก็
นะครับ
Brembo แท้
อ่าฮะ
ปั๊มก็แท้ผ้าเบรกก็ Brembo แท้แท้ทั้งชุดเลยครับ
ซึ่งอ่าตัวเนี้ยมันเป็นกี่ pot สี่ pot ปะ
อ่าสี่ pot ครับสี่ pot
สี่ pot นะครับแล้วก็จานขนาดเท่าไหร่ครับ
สองแปดสองครับ
สองแปดสองนะครับได้มาเท่าไหร่ครับร้านซูเปอร์เอ็ม
อ่าสามหมื่นสามพันบาท
สามหมื่นสามพันบาทนะครับ
พร้อมไล่น้ำมันพร้อมติดตั้ง
อือหือซึ่งใส่แล้วเป็นไงรู้สึก
ครับผม ดีครับพี่ดีดูดดีครับ
อ่าฮะ อืมอืม
ไม่ไม่ไม่แบบจึกจักมันมัน smooth
อืมอืมอืม
ใช่ smooth กว่าเดิมเยอะ
ซึ่งก็ให้เพื่อนๆดูนะครับก็มันก็ กลมกลืนกับรถนะครับ แล้วมันก็คุมโทนได้ดีมากนะครับคันนี้นะครับ รวมถึงอ่าเพื่อนๆเนี่ยให้ดูนะครับ น้องจัด fitment มานะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วสอด อันนี้จัด fitment ด้วย stud อะไรครับผม
อ่าเป็น stud Silver Neo Max One ครับ
อ่าฮะ Silver นะครับ
Silver Neo Max One ใช่ครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ Silver
อ่าอยู่ประมาณหมื่นเจ็ดเก้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดเก้าร้อยเราติดตั้งที่ไหนครับ
ใช่ อ่าที่ร้าน Modify ครับ
Modify
อยู่ตรงอ่าวัดสวนแก้ว
อืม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 ก็ราคาไม่แรงเนาะ
ใช่ครับอยู่แถววัดสวนแก้ว ไม่แรงครับจับต้องได้
feeling เป็นไงบ้างอะ stud ตัวเนี้ยครับ
อ่าถ้าเกิดคนรับได้ผมว่าดี
อือหือ
คนรับได้ผมว่าดีซึ่งซึ่งตัวผมก็ถือว่าโอเคแล้วผมใช้คันเก่ามาแล้วสามปีสี่ปีมันก็ยังใช้ได้อยู่
อืม อืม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 เอ่อรับได้ในหมายเอ่อความหมายคือมัน
ใช่ รับได้ในความกระด้าง
กระด้างของมันใช่ไหม
ใช่ ใช่มันมันเป็นเอกลักษณ์ของมันอยู่แล้วครับ Silver ผมว่านะความความคิดส่วนตัวผมนะ
เออเออ เออเออเออ เออ
ใช่
แต่ก็คือขับขี่สนุกเนาะใช่ไหม
ใช่มันมันเกาะถนนดีครับ
เออเออก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นแนวท้ายกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อ่ะมาดูที่ด้านข้างนะครับ ก็จะมีกันศาสตร์เนาะกันศาสตร์กันศาสตร์นี้เดิมโรงงานใช่ไหมครับ
ครับ เดิมโรงงานครับ
เดิมโรงงานนะครับ
เป็นแท้เดิมโรงงานเลย
ก็ด้านข้างตรงนี้ก็ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่
อะไรเพิ่มเติมนะครับ
ทีแรกผมว่ากะจะใส่นั่นแหละแต่ว่าทีเนี้ยมันต้องยิงยิงเกลียวปล่อยเข้าเข้าตัวโครงเลยเพราะว่าสามเอ็ม
อืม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 
แปะอย่างเดียวยังไงก็หลุด
ไม่อยู่อืมอืม
ใช่ครับ ผมเสียดาย
ก็เน้นด้านหน้าก็สวยแล้วครับอืมเรียบๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็ล้อหลัง อันนี้สเปคเดียวกับล้อหน้าเลยใช่ป่ะ
สเปคเดียวกันเลยครับสเปคเดียวกันเลย
อ่าฮะ ก็คือล้อขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ
ใช่ครับสิบห้านิ้ว
เอ่อกว้างประมาณเท่าไหร่นะ
เจ็ดเจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้า แล้วก็ offset
ออฟเซ็ตอ่าออฟยี่แปดเหมือนกันฮะ
ออฟยี่แปดนะครับสี่ล้อเลย
ใช่
ด้านหลังก็จะสูงกว่าด้านหน้านิดนึงนะครับประมาณหนึ่งนิ้วสอดหลวมๆนะครับ
นิดนึง
อืม ส่วนเบรก อันนี้เรามันที่ให้เดิมโรงงานมันเป็นดัมเบรกมาใช่ไหม
ใช่ครับเป็นดำเป็นดำ
เราก็ยังไม่ได้มีแผนที่จะไป
ใช่ ก็คิด
ใส่
คิดอยู่นะพี่คิดอยู่แต่ทีเนี้ยราคาในการแปลงอ่ะมันมันดีดขึ้นไปเลย
มันก็น่าจะสูงเพราะว่าต้องแปลงเป็นดิสก่อนนะเนาะ
ใช่ใช่มันดีด ใช่ครับ
อ่าโอเค ประมาณนี้ก็สวยแล้วครับนี่ประมาณนี้นะครับ นะครับ คันนี้เน้นคุมโทนดุดุดำดำเนาะ
<laughs> ออแบ็คครับ
นะครับ clean clean ครับผม ก็มาดูที่ท้ายรถกันนะครับ เดิมโรงงานให้มาเป็นเอ่อลายคาร์บอนด้านอย่างนี้เนาะ
<laughs> ใช่ ใช่ครับมามาอย่างนี้เลย
อืมนะครับ
ถ้าถ้าเกิดมีการชนหรือว่ามีการอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถซ่อมได้เขาจะเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนทั้งชิ้นให้เลย
เปลี่ยนยก ทั้งชิ้นนี้เลยครับใช่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อครับ ก่อนที่จะไปที่ท่อนะฮะ ก็อันนี้นะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์นะครับ ducktail อันนี้
โรงงานเหมือนกันเดิมโรงงาน
อ่าเดิมโรงงาน อันนี้คือเขาติดมาให้เลยป่ะ
ใช่ ใช่ครับติดมาให้เลย
อ๋อติดมาให้เลยเนาะ
เราเราก็เลือกว่าเราอยากได้แบบไหน
อือหือ
ผมก็ถูกใจกับตัวนี้
อืมอืม
ถูกใจกับเจ้าตัวนี้ก็เลยโอเค
อืม
ลองใส่ดูมันก็พอใส่มาแล้วมันก็ดูเรียบๆดี
อืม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 
ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะครับ เข้าเข้ากับตัวรถได้ดีนะครับ ดูด้านหลังนะครับ อ่า มาที่ระบบท่อไอเสียหน่อย
ครับผม
อ่า อันนี้เป็นท่อของสำนักไหนครับผม
ครับเป็นของ เจ ที ซี ครับผม
เจ ที ซี Titanium นะครับ
ครับผม
อ่า อันนี้เฉพาะปลายอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับอ่าเป็นชุดคิด
อ่า อันนี้ราคาได้มาราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าหกพันกว่าบาทจำไม่ได้ประมาณเท่าไหร่ใช่ครับ
หกพันกว่าบาทนะครับ เสียงมันออกเป็นยังไงอ่ะ ทุ้มๆนุ่ม
อ่านุ่มจะไปออกแนวนุ่มมากกว่าเพราะว่าของผมมันเป็นปลายตรงเอ้ยเป็นไส้ตรงเป็นไส้ตรงใช่
ๆอืม อืม โอ้เสียงก็เอาเรื่องนะ
ก็ก็มีดาวไปมีท่อนกลางด้วยมันก็มันก็จะเสียงก็จะออกเยอะหน่อยใช่
เอาเรื่องกันเนาะ อ่าฮะซึ่งดาวไปท่อนกลางเราทำที่ไหนอะครับ
ก็ทำที่อู่พี่โน่ครับโนโน่อีโคช็อปใช่ครับผม
อูพี่โน่เลย อืม
ติดต่อไปได้เลยครับ
ตัวดาวไปเอ่อท่อนกลางนี้เท่าไหร่ครับ ราคา
อ่ารู้สึกว่าดาวไปจะอยู่หกพันห้าท่อนกลางจะอยู่อ่าห้าพันห้า
ครับ อือฮึ
ใช่ครับผมท่อนกลางนี่มีมีพักมีพักกลางด้วยนะใช่ครับผม
แล้ว อ๋อ รวมๆที่ทำไป full set อย่างเงี้ย เรารู้สึกประทับใจไหม
ดีครับดีรถรถมันไปดีกว่าไปดีกว่าเดิมใช่
อือหือ แตกต่างจากเดิมเลยเนาะ
ใช่ครับมันไม่อั้น
ที่เราได้ซื้อมาตอนแรกเนาะ
ใช่ครับ
อืมก็
ตอบสนองดีกว่า
อืมอืมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวให้ดูด้านข้างอีกนิดนึงนะครับ ก็อันเนี้ยโต๊ดใช้งานทุกวันเนาะ
ครับทุกวันครับใช้ทุกวันวันละหกสิบโล
อืม อืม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 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ใครใช้รถ Nissan Almera อยู่แล้วอยากจะตกแต่งนะครับ เป็นแนวนี้หรือแนวอื่นก็ได้นะครับ จริงๆในช่องอ่าผมเคยถ่ายไว้อีกสองแบบนะครับ
ลองดูครับ
ของ Nissan Almera นะครับ โอเคอ่ะรถพาพี่ไปดูด้านในหน่อย ว่าแต่งอะไรเพิ่มหรือเปล่า
ด้านในก็มีเบาะคู่หนึ่งครับ
อืม
เบาะคู่หนึ่งเป็นลาคาโล
อ่า นี้เบาะนะครับ
ใช่ เอ เอส เอ็ม Limited
อ่าฮะ อืม
แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ
อืม
ใช่เป็นเป็นเป็นงานเทียบเฉยๆ
อันนี้งานเทียบเนาะ
ใช่ครับ
มากับราง อันนี้รางเดิมใช่ไหมครับ
รางเป็นรางเดิมครับ
อืมอืมอืมก็ถือว่าสวยงามแล้วแหละนะครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่าการแต่งรถก็ขึ้นอยู่งบประมาณของแต่ละคนเนาะ แล้วความพึงพอใจเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็น อ่า เรื่องของส่วนบุคคลแล้วกัน
ครับ
เนาะ แล้วก็มีเรื่องของ อันนี้ใช่ไหมเกจวัดใช่ไหมครับ
อ่าก็จะมี วัดบูธ ซี เอ จี อ่ารุ่นลูน่าเป็น
อ่าฮะ อ่าฮะ
หน้ากระจกแต่ว่าพอเปิดแล้วมันจะเป็นอีกแบบหนึง
อ๋อ แล้วแล้วก็ตัว
ใช่ ลอง แล้วก็เป็น
อ่ะ
แซด ดี
อืม แล้วเป็นแซดดีอ่า
อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
ครับ อ๋อ นะครับ ก็สวยดีนะ
ครับ
อ่า พอเปิดขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เสียงท่อ เสียงท่อก็นุ่มๆเนาะ
ครับนุ่มๆครับ
อืม แต่ถ้าสมมุติว่า kick down นี่ก็เอาเรื่องนะ เสียงน่าจะแผดเอาเรื่องอยู่เนาะ
ก็ ก็ก็พอได้ครับแต่ว่ามันมันไม่ได้แบบแว้นแป๊ดอย่างนั้นนะใช่ใช่
อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องหน่อยครับ ดับเครื่องหน่อยได้ครับ โอเคครับ อ่า ให้โต๊ดพาดูห้องเครื่องนะครับทำอะไรไปบ้างเอ่ย
ห้องเครื่องก็จะมีอ่าท่ออินเตอร์กรองเปลือย
อืม
ประมาณนี้เองครับ
อือหือ
ใช่
อันนี้ใช่ไหมครับท่อท่ออินเตอร์นะครับ
ใช่ครับ โบออฟ
อ่าโบฟวาล
ใช่
อ่าฮะท่ออินเตอร์ของอะไรเอ่ยอันนี้
อ่าเป็นของอู่พี่โน่เลยครับเป็นไทเทเนียมแท้ทั้งเซตเลยใช่ครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอันนี้เป็นท่อกรองเปลือย
ใช่ครับ
แล้วก็
ก็ดู
แล้วกรองเปลือยของ เค แอนด์ เอ็น ใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับใช่ครับของเท
อือฮึราคาประมาณเท่าไหร่บ้างครับ ตั้งแต่โบออฟวาล
อ่า บวกวาวอันเนี้ยเป็นงานเทียมใช่เป็นงานเทียมอันนี้ไม่แพง
อือฮึ ครับ
มันมามันมาอยู่ในเซตอ่ะพี่ใช่มันมาในเซตปกติอันเนี้ยเป็นเซตเนี้ยเป็นของพี่โน่เลย
อ๋อมันมาครบเซตเลย อือฮึ
ใช่ครับแกทำมารู้สึกจะสองหมื่นกว่าบาท
อืม
แต่ทีเนี้ยแก
ปล่อยให้เรา
ปล่อยให้เราปล่อยให้ผมปล่อยให้ผม
อืมอืม อืม
ในราคาที่โอเคผมก็เลย
อืม
จับมาใส่
อันนี้ก็ต้องติดต่อพี่โน่เองแล้วกันเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ถ้าใครสนใจก็คือกองเปลือยกองกองอินเตอร์นะครับหรือโบออฟวาลก็ติดต่ออู่พี่โน่เลย
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับ
นะครับ ประมาณ
แกทำทุกอย่างครับทำทั้ง service ทุกอย่างช่วงล่างรวมถึงกระทั่งความแรง
ก็คือเป็นกูรูของนิสสันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใครใช้นิสสันอยู่รุ่นไหนก็ได้ไปที่หาพี่โน่ได้เลย
ใช่ได้เลยครับได้เลยได้เลย
นะครับ อยู่แถวไหนนะอู่พี่โน่เนี่ย
อ่าวัดลาดประดุกเลยครับซอยวัดลาดประดุกเลยครับ
อืม อือฮึอือฮึ
คือเข้าไปซุ้มวัดปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าไปเสร็จเข้าไปประมาณไม่ถึงร้อยเมตรอยู่ขวามือเลยฮะอู่เห็นชัดเจนครับ
ครับ ครับ อืมอืมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คืออ้อแล้วเราจูนด้วยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับคุณ
จูนด้วยเนาะคร่าวๆนี่เอ่อแรงม้าขึ้นประมาณกี่ตัวนะครับ
ก็น่าจะได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับขึ้นมา
ยี่สิบตัวแล้วตัวท้ออะครับ
ไม่ไม่แน่ใจ
เพราะเรายังไม่ได้วัด dyno ใช่ป่ะแต่ก็คือสิ่งที่แตกต่างจากเดิมเป็นไงบ้างต่างจากรถเดิมที่เราเคยขับ
ใช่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  เยอะครับเยอะเยอะเลยรอบมาไวตอบสนองดีไม่จำเป็นจะต้องเวลาจะแซงไม่จำเป็นจะต้อง
อือฮึ
kick down แบบกระแทกลงไปก็คือ
อืม
ลินลินมันก็ปื๊ดไปเลย
อืมอืมอืมก็รถของน้องโต๊ดนะครับ แนวทางการแต่งประมาณนี้ ถามว่าใช้งบเยอะไหมก็ไม่เยอะเป็นราคาที่จับต้องได้ให้กับเพื่อนๆเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่จะต้องได้
ขึ้นอยู่กับงบประมาณแต่ละคนนะครับ ก็อยากจะให้ รถของน้องโต๊ดเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆอีกหนึ่งแนวทาง
ครับยินดีครับ
เนาะ ก่อนที่เอ่ออ่ะพี่ขอถามเพิ่มแล้วกัน ตั้งแต่ใช้งานคันนี้มาประมาณสองปีเนาะประทับใจอะไรบ้างข้อดีข้อเสียมันคืออะไร
ข้อดีเลยเหรอข้อดีเลยก็คือถ้าเดิมๆนะประหยัดเลยตอนนี้ผมประหยัดเลยถือว่าเป็นรุ่นที่ประหยัดเลยแต่ตอนนี้ก็ประหยัดแหละแต่ก็ประหยัดน้อยลงหน่อยแต่มันได้สมรรถนะรถที่มันมันดีขึ้นใช่มันดีขึ้น
ครับ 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 อือหือ ดีขึ้น อืมแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
รูปทรงรูปลักษณ์โอเคเลยใช้ได้ส่วนตัวผมก็นอกกระแสด้วย
อ่า
ใช่ชอบนอกกระแสด้วยจะทำยังไงกับมันให้แบบว่ามีมีคนเออมองในรุ่นนี้ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ใช่ เพราะผมไม่ชอบแบบแต่งเหมือนใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืมก็ เอ่อถามว่าเทียบเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะก็ตัวเนี้ยก็คืออย่างที่บอกนอกกระแสจริงๆนะครับ
ครับ ใช่
แต่คือด้วยรูปทรงของมันเดิมๆอ่ะก็สวยนะ อันนี้ส่วนตัวนะครับคิดว่าสวยแล้ว
ครับ
เอามาตกแต่งจริงๆ ตกแต่งใส่แค่ล้อโหลด แค่นี้ก็
ก็ได้แล้วครับก็ได้แล้วใช่ใช่
ก็หล่อแล้วเนาะ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วข้อเสียของมันล่ะคิดว่ามีอะไรบ้าง
ข้อเสียเลยนะที่หลักๆเลยตัวเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของมันเลยก็คือ
ครับ
อ่าฝาครอบวาล์ว
อืม
ใช่ครับเป็นแทบเกือบเกือบแทบทุกคันเลยมั้งฮะ
ยังไงเอ่ย
อ่าน้ำมันเครื่องมันจะ ไหลเข้ามาในคอย
อ๋อ
ใช่ครับน้ำมันเครื่องไหลมาในคอยแต่ตอนเนี้ยไม่ต้องห่วงถ้าใครใช้รุ่นเนี้ยทางนิสสันถ้าอยู่ในประกันเปลี่ยนฟรีหมด
อืมอืม
ฟรีหมดเลยครับทุกอย่าง
อืมอืม อืมอืม
ฝาครอบวาล์วเอยอ่า หัวเทียนเอยแล้วก็คอยเอยทุกอย่างทางนิสสันเขาก็เปลี่ยนให้ฟรีครับ
อืม อืมอืม
ใช่
อืม ก็สบายใจได้เนาะ
ใช่ครับ
อืม
เปลี่ยนมาคือเขาอัปเกรดแล้ว
อืม
ใช่ครับ
แล้วอื่นๆก็ มีมีอะไรเพิ่มอีกไหมข้อเสียของมันที่เราคิดว่า
ก็ ไม่น่ามีนะพี่มันมันมันดีเลยแหละ
ก็คือโดยรวมๆอ่ะเราก็ชอบ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
เนาะ ชอบตั้งแต่รูปลักษณ์แล้วแล้วพอเอามาแต่งมันก็สมรรถนะดีขึ้นตอบโจทย์เราเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ประมาณนั้นสุดท้ายเลยอยากจะให้ฝากเพื่อนอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยที่อยากจะซื้ออัลเมร่ามาแต่งหรือว่ามีอัลเมร่าอยู่แล้วและอยากจะตกแต่งครับ
ก็ก็ลองดูครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง
อืม
อ่าที่ใส่ล้อขอบสิบห้าจัดทรง แบบพอดีพอดีอ่าประมาณนี้
ครับ
ทำเครื่องทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องแกะ คือเราไปเราไม่ต้องแกะเครื่องไม่ต้องไปทำอะไรให้มันเยอะ
อ่าฮะ
เราแค่ปรับจูนนิดๆหน่อยๆใส่ท่ออย่างเงี้ยก็ขับสนุกแล้วพี่ใช่ก็ขับสนุกแล้วขับขับได้ไม่ไม่อายใครใช่
อ่า อ่าอ่า อืม อืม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 ก็วันนี้นะครับพี่เต้ยนะครับช่อง Drive by เต้ยขอบคุณน้องโต๊ดมากนะครับที่
ครับยินดีครับ
นำรถ Nissan Almera แต่งคันนี้นะครับมาให้ถ่ายรีวิวเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจรุ่นนี้และอยากนำมาตกแต่งอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับยินดีครับพี่ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูรอบรถอีกคันครั้งหนึ่งนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเป็นแนว all black นะครับคันนี้นะครับเป็นแนวทางได้เลยนะครับ เราบอกชื่อร้านค้าและราคาคร่าวๆแล้วใครสนใจก็ติดต่อเองนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ เป็นรถ Daily Use นะครับใช้งานได้จริงทุกวันนะครับ ก็ถือว่าเตี้ยระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ใช้งานได้ดีนะครับ โอเคก็ฝากช่องไลฟ์ไบเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ